และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่งนาทีกับกปถ.ครับ
เพื่อร่วมกันรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ กรมการขนส่งทางบก ขอความร่วมมือสมาคมขนส่งสินค้า สมาคมรถบรรทุก และผู้ประกอบการขนส่งด้วยรถบรรทุก หลีกเลี่ยงการใช้รถบรรทุกในช่วงเทศกาลเพื่อบรรเทาปัญหาด้านการจราจร และลดโอกาสการเกิดอุบัติภัยบนท้องถนน และขอให้ขับรถชิดขอบทางด้านซ้ายเพื่อความปลอดภัย และไม่กีดขวางการจราจร พนักงานขับรถโดยสารสาธารณะ แอลกอฮอล์ต้องเป็นศูนย์ ตรวจพบเปลี่ยนตัวคนขับทันที และเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาล กรมการขนส่งทางบกเชิญชวนนำรถเข้าตรวจสภาพความพร้อมเบื้องต้นฟรี และให้บริการตรวจสอบความพร้อมของรถที่ใช้แก๊สฟรีด้วย ณ จุดที่มีป้ายร่วมโครงการตรวจรถฟรี ขับขี่ปลอดภัยถวายพ่อหลวง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ พบรถโดยสารสาธารณะไม่ปลอดภัยเอาเปรียบผู้โดยสารแจ้ง หนึ่งห้าแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ